สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาทำเทียนหอมกันนะคะ
หอมกันนะคะ
วัสดุอุปกรณ์ มีดังนี้ค่ะ ซอยแว็ก แก้วละลายเทียน หอมแดง พริกไทย เลมอน สีย้อมเทียน แม่พิมพ์เทียน แท่งไม้ ของตกแต่ง ไส้เทียน ต่อไปสกัดน้ำมันหอมระเหยจากหอมแดงนะคะ ใส่น้ำสองส่วนสี่ค่ะ แล้วก็นำหอมแดงมาแช่นะคะ ใช้เวลาสองนาทีค่ะ แล้วก็พริกไทยก็ทำเหมือนกันนะคะ น้ำสองส่วนสี่แล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ สองนาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาละลายซอยแว็กกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องจุดเทียน เทซอยแว็กลงแก้วที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะมาละลายนะคะ หลังจากนั้นเราละลายซอยแว็กให้เป็นสีใสนะคะ แล้วใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นเลมอนลงไปนะคะ สองหยด แล้วคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นคนเข้ากันแล้วนำมาเทในแป้นพิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเราทิ้งให้มันแห้งนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เรามาทำในส่วนของพริกไทยกันนะคะ ขั้นตอนและวิธีทำก็เหมือนกับเปลือกเลมอนค่ะ จุดไฟแล้วนำซอยแว็กมาละลายให้จนเป็นสีใสได้เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าซอยแว็กจะเป็นสีใสค่ะ แล้วใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นพริกไทยลงไปนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราคนเข้ากันแล้วนะคะ เรานำมาเทลงแม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ และนี่คือส่วนสุดท้ายนะคะ หอมแดง ขั้นตอนและวิธีทำเหมือนพริกไทยและเปลือกเลมอนค่ะ นำซอยแว็กมาละลายจนเป็นสีใสนะคะ แล้วใส่น้ำมันหอมระเหย หอมแดงลงไปค่ะ และหลังจากนั้นเทลงแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอมันแห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ และนี่นะคะคือเทียนหอมทั้งสามกลิ่นของพวกเรา